คุณจะสมหวังกับความรักครั้งใหม่หรือไม่ ไพ่บอกว่าหลังจากที่คุณได้เสียความรู้สึกกับความรักครั้งเก่ากับคนเก่าๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไพ่อยากจะแนะนำคุณว่าขอให้คุณปลดปล่อยตัวตนเอง ขอให้คุณได้ชำระล้างพลังงานด้านลบ ความรู้สึกต่างๆที่ไม่ดีออกไปนะคะและแน่นอนเลยค่ะ เมื่อคุณชำระล้างจิตใจ พลังงานด้านลบออกไปจากใจคุณหมดแล้ว ปลดปล่อยพันธนาการ ปลดปล่อยจิตวิญญาณของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับความรักครั้งเก่าๆ ที่ผ่านมาที่ไม่ดีนั้น ไพ่บอกคุณว่า คุณจะพบกับคนดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้กับคุณเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณ เป็นคนที่จริงจังจริงใจ รักเดียวใจเดียว เป็นคนที่มีความอ่อนโยน และเข้ากับคุณได้เป็นอย่างดี ขอให้คุณสังเกตดูคนคนนั้นนะคะ เขาจะเป็นคนรักสัตว์ เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา เป็นคนที่มีใจเป็นธรรมชอบทำบุญสุนทาน ชอบไหว้พระสวดมนต์ หรือเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา หรือเขาชอบที่จะบูชาองค์เทพต่างๆ คนคนนั้นนะคะ จะเข้ามาในชีวิต และคุณจะสมหวังกับความรักครั้งใหม่อย่างแน่นอน เพราะคนคนนั้นที่จะเข้ามาเป็นคนที่มีศีลมีธรรมเสมอกันกับคุณนั่นเองนะคะ ยินดีด้วยค่ะ